สวัสดีครับวันนี้พามาดูช้างทองอาบน้ำกันนะครับ อากาศพอดีพอดีนะครับไม่ร้อนเท่าไหร่ วันนี้อาบอยู่ในหลักเลยนะครับ อาบทุกวันนะครับ เห็นนะ เดิน เอา เอาอะไรเอา อาบน้ำให้ตัวเย็นนะครับ แล้วค่อยกินหญ้านะครับ กินยังไงก็ไม่อ้วนกับเขานะครับช้างทอง แต่ละวันกินก็กินเยอะนะครับ แต่ว่าก็อึเยอะเหมือนกันนะครับ เก็บได้วันละเป็น สองถุงปุ๋ยเลยนะครับ